เศรษฐกิจบังคลาเทศ ตลาดโตเร็ว ใกล้ไทย ภาพรวมเศรษฐกิจ บังคลาเทศเป็นหนึ่งในตลาดที่เติบโตเร็วที่สุดในเอเชียใต้ มีประชากรกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน เศรษฐกิจมูลค่ากว่า สี่แสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขยายตัวเฉลี่ยปีละกว่า หกเปอร์เซ็นต์อุตสาหกรรมหลักคือเสื้อผ้าสำเร็จรูป เกษตรและประมง พร้อมการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน และเขตเศรษฐกิจพิเศษอย่างต่อเนื่อง พฤติกรรมผู้บริโภค ชนชั้นกลางในเมืองใหญ่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้บริโภคให้ความสำคัญกับความคุ้มค่า คุณภาพ และการส่งที่ตรงเวลา ส่วนผู้จัดซื้อภาคอุตสาหกรรม มุ่งเน้นมาตรฐานและความสม่ำเสมอของสินค้า นี่คือแรงผลักดันให้บังคลาเทศต้องการสินค้านำเข้าหลากหลายประเทศ อุตสาหกรรมที่น่าสนใจในบังคลาเทศ หนึ่ง อุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้าง เมกะโปรเจกต์ทั่วประเทศ ตั้งแต่สะพาน ถนน ไปจนถึงเมืองอุตสาหกรรม ทำให้ความต้องการวัสดุก่อสร้างเพิ่มสูง สินค้าที่ใช้มากคือปูนซีเมนต์ เหล็กเสริมและแร่เฟลสปาร์ การเข้าสู่ตลาดมักผ่านงานแสดงสินค้า กิจกรรมจับคู่ธุรกิจ สอง อุตสาหกรรมพลาสติก และเคมีภัณฑ์ อุตสาหกรรมสิ่งทอและบรรจุภัณฑ์ที่เติบโตเร็ว ทำให้ต้องการเม็ดพลาสติก โพลิเมอร์ และสารเคมีสำหรับสิ่งทอเพิ่มขึ้น ช่องทางกระจายสินค้าได้แก่ การขายตรงสู่โรงงาน การสร้างพันธมิตรผู้นำเข้า รวมถึงการใช้แพลตฟอร์ม บี ทู บี ออนไลน์ เช่น Alibaba หรือ TradeKey และการเข้าร่วมงานแสดงอุตสาหกรรมพลาสติกและเคมีภัณฑ์ สาม อุตสาหกรรมสิ่งทอและผ้าถัก เสื้อผ้าสำเร็จรูปคือหัวใจของเศรษฐกิจบังคลาเทศ สร้างรายได้ส่งออกมากกว่าร้อยละแปดสิบของประเทศ โรงงานต้องการผ้าฝ้าย เดนิม และผ้าถักคุณภาพสูงสำหรับการผลิต ช่องทางเข้าตลาดคือการร่วมมือกับโรงงานตัดเย็บแบบ โอ อี เอ็ม และ โอ ดี เอ็ม การเข้าร่วมงานแสดงสิ่งทอ เช่น ดี ไอ ที เอฟ
ไดเชง
และ ดี ที จี การดำเนินการส่งออกและภาษีนำเข้า ขั้นตอนสำคัญได้แก่ ตรวจพิกัดสินค้าและกฎถิ่น
กำเนิด
ขอสิทธิ เอ พี ที เอ ลงทะเบียน e-Customs และเตรียมเอกสารการค้าให้ครบถ้วน การขนส่งนิยมใช้ทางเรือจากแหลมฉบังสู่ท่าเรือชิตตะกองหรือมองลา โดยเลือก Incoterms ที่เหมาะสม เช่น เอฟ โอ บี หรือ ซี ไอ เอฟ ภาษีนำเข้าระหว่างศูนย์ถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์บางสินค้ามีภาษีเสริมสูงถึง
ทั่วไปอยู่ทั่วไป
ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์และมีภาษีมูลค่าเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผู้ประกอบการจึงควรวางแผนต้นทุนและติดตามนโยบายการค้าใกล้ชิด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกสินค้าไปยังบังคลาเทศ ฝั่งบังคลาเทศมีหน่วยงานสำคัญได้แก่ บี เอส ที ไอ ดูแลมาตรฐานและฉลากสินค้า เอ็น บี อาร์ ดูแลด้านภาษีและศุลกากร และ บี ไอ ดี เอ ดูแลการลงทุนและขั้นตอนทางการค้า บังคลาเทศกำลังกลายเป็นตลาดใหม่ที่มีศักยภาพสูง ความต้องการสินค้าใน สาม อุตสาหกรรมหลัก คือวัสดุก่อสร้าง พลาสติกและเคมีภัณฑ์ และสิ่งทอ เปิดว่างสำหรับผู้ที่พร้อมพัฒนาเครือข่ายและเตรียมสินค้าให้ได้มาตรฐาน นี่คือโอกาสสำคัญที่ผู้ประกอบการไม่ควรมองข้าม